โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dyson Sphere Program นะครับผมในเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเหมือนพวกสร้างโรงงานนะครับผมระดับจักรวาลโดยเกมนะทุกคนเป้าหมายของเขาคือเป็นการให้เราสร้างสิ่งที่ทุกคนเอาไปคุมตัวของดาวฤกษ์เอาไว้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าการที่ได้พวกนี้มามันไม่ใช่ง่ายครับเราจะเริ่มจากแค่ศูนย์นะครับแล้วเราต้องพัฒนาสิ่งของไปเรื่อยในการสร้างโรงงานให้เราขยายจนมีสิ่งทุกอย่างแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นมาบนยานของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคแล้วก็
Welcome
มีเพลงบิวด้วยนะทุกคน
to the actual universe. You may find it's different from our homeland. Should you be able to adapt to the laws of physics in a short time?
โอเคนะครับ ผม
I am your advisor and will help you through this mission.
และนี่เขาก็เป็นดาวฤกษ์นะครับที่น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของเราในการเอามาคุมเขาเนาะ น่าจะใช่นะครับผมเป็นดาวฤกษ์ของเรานะครับผมซึ่งอันนี้คือจักรวาลของเรานะครับผมเป็นจักรวาลที่เราต้องอยู่นะครับผมโอเค
Everything's capsule to the planet.
โอเคครับน่าจะเป็นดาวที่เราจะต้องลงจอดกันในวันนี้นะครับผม สำหรับดาวนี้ที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมก็เป็นดาวคงคล้ายๆกับโลกเนาะทุกคนเนาะเนี่ยมีน้ำมีดิน อะไรทุกอย่างคล้ายๆโลกเลยนะครับทุกคนนะน่าจะคล้ายๆกันนะครับผมซึ่งในเกมนี้ตัวที่เป็นหุ่นยนต์ที่เด้งมาเมื่อกี้เขาชื่อว่า Advisor เขาจะเป็นคนแนะนำ
Now.
โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงจอดในดาวของเราที่เรียบร้อยนะครับและดาวเราก็คล้ายๆกับโลกเลยเนาะ โอเคเราจะลงกันมาแล้วนะครับผมลงจอดกันแล้ว โอเคครับสวยงามครับลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ โอเคเนาะ
This is Icarus,
แล้วก็ใช้ WASD เดินได้แล้วตัวละครของเราเหมือน Transformer เลยทุกคนเหมือน
a lightweight industrial mobile with powerful functionality.
พวกใน Pacific Rim อะทุกคนดูสิ
You can use the arrow keys or right-click on the destination to control its movement.
นี่เจ๋งมากเลยนะครับทุกคนโอเค หุ่นยนต์เราประมาณนี้นะครับซึ่ง
In this mission, you will manipulate Icarus to travel beyond the stars
เริ่มมาคงต้องแบบหา แร่ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปหาแร่ในการขุดกันเลยนะครับผมนะ
and create areas.
โอเคเฮ้ยทุกคนเราเจอแร่ตรงนู้นนะอันนี้คือแร่อะไรเอ่ยลองขุดกันดู ไปขุดพร้อม
Now try to recycle the space capsule.
กันนะครับผม
Right-click
ขุดกัน
on it to recycle.
อันนี้คือ copper นะครับผมเป็นแร่ทองแดงเนาะ copper โอเคเรามาขุดทองแดงกันก่อนเลย โอเค ในเกมแนวนี้เริ่มมาก็ต้องขุดไปแหละไม่มีอะไรมากมายเนาะ โอเคขุดไปขุดไป ไปขุดไป ไปขุดไป ต้องการเยอะไหมเอ่ยไม่ทราบนะครับผมเราก็ลองขุดไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราลองหาแร่อื่นบ้างว่ามีแร่อะไรบ้างอีกครับในโลกนี้ ทุกคนนะเห็นแร่ไหมครับผมเป็นแร่สีฟ้าเนาะ ตอนนั้นเดี๋ยวลองเดินไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาเดินหน่อยนะ หุ่นยนต์เราก็เป็นเต่านะครับ เป็น Transformer ครับ แต่ยังไงก็เป็นเต่าอยู่ดีครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ โอเค มาขุดกันครับผม อันนี้เป็นเหล็กครับ iron นะครับผม ตัวนี้เป็นเหล็กอยู่ โอเค เดี๋ยวเราก็ขุดๆกันไปก่อนนะครับผม โอเคครับ เป็นจุดเริ่มต้นครับผมในการหาแร่นะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างนะผม โอเค ลองขุดก่อน แล้วเราก็รอแร่สักพักหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็นตัว iron เรียบร้อยนะ
Yet you have not unlocked the construction menu, which will be done automatically when complete any technology research.
ครับผม โอเคครับ ตรงนี้เขาบอกว่าต้นไม้ก็สามารถขุดได้เช่นเดียวกัน
Click the technology tree button at the bottom right of the screen
เราลองขุดต้นไม้ดู กัน
to open the technology tree
โอเค ต้นไม้ขุดได้เหมือนกันครับผม
and activate a research.
ดีเลยครับ ต้นไม้ขุดได้แบบนี้ โอเค ขุดต้นไม้ ขุดต้นไม้จ้า โอเคครับ ขุดต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผม ต้นไม้นี่ขุดไปทำไมครับ เดี๋ยวเราลองดูเช็คปุ่มแต่ละปุ่มกันดีกว่า ทีละปุ่มเลยทุกคน ปุ่ม P กันนะ ปุ่ม P ปุ่ม P นี่ช่างมันก่อน มันดูวุ่นวายครับ ไปปุ่ม C อ๋อ คนผมดูแล้วครับทุกคน อธิบายให้ฟังนะครับ ทุกคนจะเห็นหลอดเหลืองๆไหมครับผม หลอดเหลืองๆตรงนี้ที่เขียนว่า core energy ครับคน จะเป็นพลังงานกับหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันเนาะ แล้วถ้าแบบพลังงานหุ่นยนต์มันหมดอ่ะ มันก็จะแบบน่าจะเดินไม่ได้ทุกคน ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือพลังงานที่หุ่นยนต์ แล้วหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ต้องการใช้เชื้อเพลิงในการเผาสร้างพลังงานให้มันเนาะ แล้วก็ต้องแบบกด C คน แล้วก็ใส่เหมือนแบบว่าเป็นไม้ เป็นหญ้าให้มันไปเผาเนาะ คงไม่ใช่หุ่นยนต์กินต้นไม้หรอกเนาะ แบบน่าจะเอาพวกนี้ไปเผาเป็นพลังงานมากกว่า คงไม่ใช่กินต้นไม้หรอก พลังงานแล้วจะเพิ่มแล้วเห็นไหม โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราก็ สูตร craft ของ craft ตรงไหนครับ craft ตรง F ทุกคนกด F จะ craft ของได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเทคโนโลยี T นะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นแผนผัง quest ของเราเนาะ โอ้โห ซึ่งแบบบอกตรงว่าเยอะมากนะทุกคนก็น่าจะเล่นกันได้ยาวๆครับ ก็คงต้องมาเริ่มจากอันแรกก่อน โอเค ตอนนี้เขาต้องการอะไรทุกคน เขาต้องการเหมือนเป็นอะไร เดี๋ยวดูเช็คกัน เขาต้องการเหมือน magnetic coil นะครับผม เพื่อที่จะปลดล็อกอะไรบ้าง ปลดล็อกเหมือนเป็น เสาพลังงานลมไหมทุกคน แล้วก็เป็นแบบ mining machine เป็นที่ขุดนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา craft ตัวนี้ก่อน magnetic coil เขาต้องการ magnetic coil 10 อันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา craft ให้เขากัน ก็กด F เนาะ แล้วก็ กด craft ไปเพิ่มจำนวนเป็น 10 อันเนาะ โอเค 10 อันนะครับ แล้วก็รอไปครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต time skip นะครับผม เดี๋ยวผมข้ามเลยเนาะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการ craft เป็นขดลวดนะทุกคน เราก็จะมา research กันนะครับ research เนี่ยก็เหมือนเป็นการแบบวิจัย เป็นการค้นคว้าทุกคน ในการต้องใช้ของในการค้นคว้าสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกเป็นอะไรแต่ละอย่างมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารอมันวิจัยแป๊บนึงนะครับผม รอเขาวิจัยก่อนเนาะ โอเค พอวิจัยเสร็จยัง เดี๋ยวรอก่อนนิดนึง ตอนนี้เขาก็ วิจัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็น นี่แหละครับผมเป็นที่วิจัยได้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างไหม
You have created a mining machine to achieve ore collecting automation.
โอ เคครับ ตอนนี้เราได้ เป็นเหมือน mining machine นะครับ เป็นเหมือนที่ขุดแล้วเนาะ
Pick it up from the inventory, or select it in Gathering or Construction menu to build it.
โอเค แล้วก็จะลองใช้กันเลยเนาะเดี๋ยวเรา มาหันทางให้มันขุดกันดีกว่า ใช่ว่าเขาขุดมา ทางนี้เนาะ
You can use the R key to rotate the mining machine for covering more veins.
ทาง นี้โอเค หันให้มันกิน
The more veins covered, the faster the ores will be gathered.
ไอรอนเยอะ ที่สุดเนาะโอเค ได้เรียบร้อย วางเป็นที่เรียบร้อย
If you want to ignore grid snapping, try holding down the shift
เสร็จไปหนึ่ง โอเค แต่ว่า ตอนนี้มันบอกว่ามันขาดพลังงานนะ เห็นที่เป็นคล้ายๆปลั๊กไฟไหมคือมันขาดพลังงานอยู่ แล้วก็ เอา wind turbine มาแปะให้มัน เป็นเหมือนที่ผลิตไฟฟ้าเนาะทุกคนแต่ว่า
Wind turbine.
มันสวยทุกคน
You have established your first power grid.
มันเหมือนแบบ มันเหมือน DNA ทุกคนในหนังไดโนเสาร์พวก
Not all power facilities need power supply.
แบบ Jurassic World อย่างนั้นนะเป็น DNA อย่าง
Use the Tesla Tower to extend the area of the power grid.
นั้นเลยเฟี้ยวดีทุกคน แล้วก็ เป็นเหมือนที่ผลิตงานลมนะ มันก็จะหมุนๆไปด้วยพลังงานลมนะทุกคนนะ อะไรประมาณนี้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราก็รอเขาหมุนไปก่อน โอเค แล้วก็จะได้ iron มาใช้นะครับผม นี่ได้ iron มาแล้วครับผม50อันอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะต้อง craft เพิ่มไหม เราคงต้อง craft เพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มา craft เพิ่มกันดีกว่านะ โอเค เรากดตรง building นะครับ แล้วก็ craft อันหนึ่งนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ผมคิดว่าทุกคน การที่เราขุดอย่างเงี้ย มันก็ต้องอาจจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวเรา ไปดูกันใน เทคโนโลยีทีอีกรอบนึงดีกว่า โอเค เดี๋ยวหาก่อนมีอะไรสำคัญ เฮ้ยทุกคนครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นได้ว่ามันเป็นเหมือนเป็นสายรางนะทุกคนเป็น Basic Logistics System นะครับผมก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นระบบขนส่งนะครับ แบบ basic ก็คือสายรางนะไม่สายยางก็ผิดขอโทษครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนสังเกตดูดีๆ มันมีทั้งอะไร storage เป็นเหมือนหีบที่เก็บของ แล้วก็มีทั้งสายเป็นเหมือนเป็นสายพานทุกคน ซึ่งสายพานเนี่ยทุกคนเป็นตัวที่แบบว่าสำคัญมากในพวกเกมแนวโรงงานนะ เพราะว่ามันจะแบบเหมือนเป็นตัวเสิร์ฟของมาให้เราอ่ะ คือทุกอย่างมันจะไหลไหลผ่านสายพานหมด ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ใช้ได้บ้าง circuit board แล้วก็ฟันเฟืองเนาะ10อย่างละ10เดี๋ยวเรามา craft กันเลยนะครับผม โอเค circuit board 10อัน circuit board 10อัน เช็ค แล้วก็ฟันเฟือง10อันเหมือนกัน แล้วก็เช็คไปแล้วครับผม โอเค ระหว่างนี้นะครับผม ตอนที่ผมได้เครื่องนี้มา เราก็อาจจะไปวางตรง mining ตรงนั้นนะครับผม ที่มันเป็นทองแดงเนาะ โอเค ไปตรงทางทองแดงกัน เดี๋ยวไปวางตรงทองแดงกันดีกว่า เพราะตรงทองแดงก็มีให้เราวางเหมือนกันครับผม โอเค ตรงทองแดง เราจะวางแนวไหนดี เอาให้มันกินเยอะๆเลย เอาแนวนี้ไหม หรือว่าเอาเป็นแนวนี้ดี เอาแนวไหนดีทุกคน ช่วยกันเลือกหน่อยเร็ว ก็เป็นแนวนี้ดิก็กินเยอะอยู่นะแนวนี้ ชึบแบบนี้ไหม ผมว่าเราเปลี่ยนไปวางแนวนี้ดีกว่าเนาะ นี่กินหมดเลยฟุ๊บวายได้ที่วางทองแดงมาแล้วครับผม โอเคตอนนี้เราก็ผลิตทองแดงได้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
One of your production facilities is not powered.
แล้วก็ ลืมไฟฟ้า
You need to keep it within the power coverage area and supply it with power facilities in order to maintain its normal works.
นะครับเราก็ต้องมา สร้างไฟฟ้า กันก่อนเนาะ โอเคแล้วก็ มากดสร้างไฟฟ้า กันเนาะ โอเคไฟฟ้า เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้นะครับของที่เราใช้ในการวิจัยตรงทางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวิจัยกันเลยนะครับผม โอเควิจัยกันไปวิจัยกันไป เฮ้ย เกียร์หมดเหรอเกียร์หมดเขาบอกว่าเกียร์มันขาดอยู่ ครับเกียร์เพิ่มอันนึงครับเกียร์เพิ่มอันนึงเพื่อน ฮึบครับอันนึง อันเดียวพออันเดียวพอ โอเคครับเกียร์เพิ่ม ชึบโอเคของวิจัยก็พอเลยนะครับผม แล้วก็เป็นไฟฟ้าให้กับตัวเครื่องนี้ครับแปะไป ตู้มหนึ่งอัน โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็วิจัยก็เสร็จตามมาด้วยนะครับผมโอเคแล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อกรางแล้วก็ storage ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคถือว่าเป็นการเลือกที่ดีครับแล้วก็เริ่มจะได้ใช้รางนะครับทุกคน
You have received the sorter and the conveyor belt, which can achieve full automation.
โอเค แต่ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคน ก่อนที่เราจะไปทำ
Use the conveyor belt to
อย่างอื่นกันเนี่ยผมคิดว่าเราต้องการแหล่งพลังงานเพิ่มเติมแบบด่วนๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันหมดไวมากเลยนะพลังงานเนี่ยแล้วการที่แบบว่าเรามาตัดต้นไม้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะทุกคนแล้วผมก็ไปเจอแร่หนึ่งแร่ครับที่ความเป็นจริงแล้วก็ใช้ในการเผาไหม้เหมือนกันครับมันก็คือถ่านนั่นเองครับผมตรงนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการใช้เครื่องขุดเหมือนกันเนาะเนี่ยเพราะถ่านเนี่ยก็เป็นเหมือนแร่เราใช้ประจำเนาะแบบเผาแล้วคนกินปิ้งย่างอะไรเขาก็ใช้ถ่านเผากันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ คงเหมือนกันแหละเราก็จะเอาไอ้ที่ขุดเนี่ยมาขุดถ่านเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาขุดกันตรงนี้ ไปเอามาทีนึง โอเคได้ถ่านเรียบร้อยต่อไปก็ ต้องการพลังงานเนาะตรงนี้เราก็ใส่พลังงานให้เข้าไป ใส่ไปหนึ่งที แปะได้เรียบร้อยครับมีพลังงานแล้วครับ โอเคแล้วก็ได้ถ่านเรียบร้อย โอเค เก็บถ่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคแล้ว โอเคครับแล้วก็มีพลังงานใช้ในช่วงระยะหนึ่งที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้เรื่องพลังงานของเราก็เริ่มสบายหายห่วงได้แล้วครับผมเพราะว่าถ่านก็ถือว่าโอเคครับอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเรื่องถ่านแล้วก็เคลียร์ครับต่อไปแล้วเดี๋ยวมาจัดการกับเรื่องของแร่เท่านั้นกันต่อนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอลองดูที่ไอ้นี่มันคืออะไร มันคือหินนะครับผมโอเคแล้วก็ขุดหินกันหน่อยก็ได้เนาะเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบว่าเป็นเรื่องเป็นระบบนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาคราฟสายพานกันหน่อยเนาะเพื่อจะได้ต่อออกมาจากตัวของเครื่องนี้เนาะซึ่งผมก็คราฟมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสายพานจะใช้ได้ไหมโอเค
When Putting a conveyor belt,
อันนี้คือสายพานนะครับผม เดี๋ยวเราลองลากกันหน่อยดีกว่า
all you need to do is determine the starting point and the end point of it.
ลากมา จากเครื่องเรา อุ้ยทุกคนเจ๋งมากทุกคนดูดิ
In addition, use the up arrow key to lift up one level,
คือ ไอเกมเนี่ยทุกคน ระบบสายพานเขาเนี่ยมันจะเป็น
and use the down arrow key to drop down one
แบบ เหมือนเรา ลากมาแล้วแบบเขาจะเป็น แสดงอะไรว่าสายพานมันจะเป็นแนว
after the conveyor belt is lifted.
ไหนทุกคนไม่ต้องมานั่งวางทีละอันเนาะซึ่ง
Press keypad 0 to reset the construction height of the conveyor belt to the ground.
ผม กะนะทุกคน ทำแบบนี้ก่อน
If you don't want the conveyor belt to be attached to the building, you can try holding
เดี๋ยว จะอธิบายว่าสายพานผมเป็นยังไงผมขอ time lapse นะครับผม โอเคนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมสร้างแค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมากหรอก time lapse ทำไมก็ไม่รู้แต่จะบอกว่าโอเคนะทุกคนผมคิดว่า ในการทำสายพานอย่างเงี้ยคือมันสร้างไปมันก็ยังไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่าเราก็แค่ได้แค่แบบเป็นตัวนี้นะเพราะผมคิดว่าเราต้องทำแบบเป็นระบบที่ว่า ให้มันเริ่มผลิตของให้เราแบบอัตโนมัตินะครับผมซึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือตัวนี้ครับ Atomic เนี่ยครับตรงนี้ที่เป็น เหมือนเป็นตัว smelter นะครับผมมันก็คือเป็นตัวแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหลอมนะครับผมเป็นตัวหลอมให้พวกแร่ของเรานะครับผมซึ่งเราจะมาวิจัยตัวนี้กันซึ่งต้องการอะไรบ้าง เราวิจัยได้เลยไหมเอ่ยโอเคเรายังขาดของอยู่นะเดี๋ยวเรามา craft ของกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ทำการ craft ของและวิจัยเสร็จแล้วก็ได้นะครับผมโอเคนะ โอเคครับแล้วก็ทำการปลดล็อกตัวของ smelter มันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการเหมือนทำการสร้างอะไรบางอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทำเป็น time lapse แล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูนะครับว่าผมทำอะไรนะครับผมนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างทางแยกออกมาแล้วทุกคนแล้ว เราก็จะทำการใช้เป็นตัวหนีบนะครับทุกคน
The sorter is a transportation connector materials between facilities.
เป็นเหมือน ตัวเชื่อมรางนะครับ ให้แบบมันเข้าด้วยกันเนาะโอเคใช้ตัวหนีบนะครับผม
It will automatically transport them as long as the supply facility and the receiving facility are bridged.
ลากเข้ามา อะไร ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมไฟฟ้าครับไฟฟ้าสำคัญเหมือนกันไฟฟ้านะโอเคไฟฟ้าแปะไปทีนึงเรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่า ตัวของไอรอนเราแยกออกไปแต่ละทางแล้วครับผมจะอธิบายฟังว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้างนะครับผม โอเค ไหลมาแล้วครับผม นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายทีเดียวนะครับผมต่อมาเราจะมาสร้างเป็นตัว smelter กันนะครับซึ่งที่เราเพิ่งวิจัยเสร็จนั่นเองซึ่งจะเป็นการเหมือนให้เราเผาเนาะ เดี๋ยวเรามาวาง smelter ของเราดีกว่า ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้1อันแล้วกัน เว้นระยะห่างประมาณนี้
You built a smelter, which can smelt basic materials, such as iron ingots
โอเค แล้วผมก็จะไม่ลืมพลังงานนะครับผมพลังงาน
and copper ingots automatically. While you want to make the raw materials and products get in and out of it autonomously,
ตั้งคุมทั้งหมดจะดีมากฟึบ
you need to use sorters and conveyor belts.
คุมหมดไหมคุมไม่ หมดนะ โอเคแล้วก็อีกอันนึงครับอีกอันนึงไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่เป็นตรงกลางนะครับผมโอเค ต่อไปเราก็ ทำให้มันเข้าตัว smelter ของเรานะครับ เป็นตัวของด้ามจับให้เข้า smelter ของเรานะ
You have a building without recipe set.
เพื่อจะเข้าสู่ สายการผลิตนะครับผม
Please set the recipe you want.
โอเค
After selecting the recipe, you can use the less than
แล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเขาเล่นฟันเฟืองเนี่ย หมายความว่า
copy the recipe
เขายังไม่รู้นะครับว่า
and the greater than to paste the next building that needs to set the same recipe.
เราเนี่ยต้องการให้เขา ผลิตอะไรเรา ก็จะเด้งเลยนะอันนี้คือเป็น iron ใช่ไหมเราต้องการให้เขาผลิต iron ingot ทั้งหมดนะครับผม โอเค iron ingot ใส่ไปเพื่อน iron ingot ครับ
After selecting the recipe, you can use the less than key to copy the recipe
โอเค iron ingot ถูก ผลิตที่เรียบร้อยนะครับผม
and the greater than key
โอเค ตรง นี้ต้องบอกก่อนเลย
to paste the next building that needs to set the same recipe.
ว่า ตอนนี้เรา มีขาผลิตแล้วก็คือขาเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีขาออกไปเก็บนะคน ซึ่งเดี๋ยวจะมาสร้างกันนะครับผม โอเค แล้วก็อาจจะทำ เหมือนเป็นท่อเหมือนเดิมเนาะ หาทางก่อน ฟรีเข้ามาทางนี้ แบบนี้แล้วกันนะ เอานี้ดีกว่า เข้าทางนี้ดีกว่านะ ทางนี้ ฟึบ แปะไปเสร็จเรียบร้อย โอเค ผมว่าผมทำลายก่อนดีกว่าทุกคนนะ ผมอยากให้มันเว้นเท่าๆกันจะได้สวยๆเนาะ แบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาให้มันเว้นเท่าๆกันสวยๆดีกว่านะครับทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวทำลายก่อนนะ โอเค ขอโทษนะครับที่ต้องทำลายนะ เพราะว่าผมจะสร้างใหม่มันสวยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน เว้นระยะห่างพอกันอยู่ แปะไปเรียบร้อยครับผม ตามมาด้วยที่หนีบเอาของออกมานะครับ เดี๋ยวรอ ให้เขาสร้างสายพานเสร็จกัน โอเค แล้วก็เอาของมาเรียบร้อยแล้ว ผมขอของหน่อยครับ โอเค เอาของออกมาหน่อยจ้า เรียบร้อย เอาของออกมาเรียบร้อยครับผม ผมขอไปเอา ถ่านนิดนึงนะ ผมพลังงานผมเริ่มหมดแล้วนะครับผม เจ ใส่พลังงาน ปุ๊บ เสร็จ โอเค ใส่พลังงานเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า เราได้การผลิตอะไรครับทุกคน iron ingot นะครับ ที่เป็นแบบเป็นแท่งเหล็กนะครับ อัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่า ตรงนี้ไฟฟ้าเป็นพลังงานขาดนะ แล้วก็ใส่ให้เขาที่หนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเว้นไว้ตรงนี้ อยากให้มันต้องให้มันโดนด้วยนะทุกคน ไว้ตรงไหนดีนะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเค ได้ที่ผลิตเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ผลิตเสร็จแล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนเป็นโรงเก็บนะครับผม เป็น storage ซึ่งเดี๋ยวเรามาคราฟพร้อมกัน นี่ตัว storage อยู่ตรงนี้ storage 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 มาเดี๋ยวคราฟกันนะครับ storage ว่า storage เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แปะมาเลยนะครับผมตรงนี้โป๊กมาทีนึงนะ แล้วก็ เป็น ด้ามเชื่อมเข้าไปข้างในเนาะ
You built a storage, which can be used to store cargo.
เป็นตัวนี้ครับ เป็นแขนจับเข้าไปข้างใน
You can manually store
เรียบร้อย แล้วนะครับผมโอเค
or use the sorter to automatically stock the cargo.
ตอนนี้เรา ก็ มีที่เก็บทางด้านของมีที่ผลิต iron อัตโนมัติที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูที่ต่อไปครับ เราจะสร้างอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ดูก่อนซิว่าอีกนานไหมว่า อีกนานไหมถึงจะสร้างไอ้ตัวนี้เสร็จ นานพอสมควรนะคน1นาทีนะ ผมขออนุญาต time lapse แบบ skip เลยนะคน โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการได้ตัวของ smelter มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาวางกันเลยนะครับผม เหมือนเดิม โอโจด้วย เนี่ย โอเค อ่ะปางแล้ว smelter ไป ผมขอทำลายนิดนึงก่อน smelter ตัวนี้ เกมนี้ก็มีข้อดีหนึ่งอย่างนะครับผมคือเมื่อทำลายเสร็จแล้วอ่ะมันสามารถวางได้อยู่ทำลายแล้วมันยังวางได้อยู่ คือทำลายแล้วมันของไม่ได้หายไปเลยอ่ะโอเคแล้วก็ไฟฟ้าอีกเช่นเคยขาดอีกแล้วเหรอนาย โอเควางไฟฟ้าไปให้นะ โอเค เฮ้ยทุกคนต้องทำลายอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำลายอยู่ได้ ระยะห่างมันไม่ค่อยสวย นี่เราต้องเน้นทั้งสวย นี่เราต้องให้มันแบบ perfect แบบนี้ นะแบบนี้ทุกคนแล้วก็ เป็นที่หนีบนะครับที่หนีบของผมที่หนีบเข้าไป หนีบเข้าไปเอาเหล็กให้เขาเนาะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
You can now click the planet thumbnail button in the lower left corner of the screen,
โอเค แล้วตรงนี้ก็ไม่มี ไฟฟ้าอีกเช่น
or press the M key to try the planet view button.
เคยแล้วก็ใส่ให้อีกครับไม่มีไฟฟ้าก็ใส่ให้ครับผม โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเหมือนเดิมว่าเฮ้ยเขาแบบว่า มันเด้งฟันเฟืองเหมือนแล้วทำยังไงก็แน่นอนครับเลือกให้เขาทำครับซึ่งอันนี้เราจะไม่เลือกเป็น iron ingot เหมือนก่อนนะเราจะเลือกเป็น magnet แทนครับเป็นแม่เหล็กเนาะ magnet ก็คือแม่เหล็ก เราจะเป็นแม่เหล็กแทนนะทุกคนโอเคแล้วก็ ต่อมาก็ทำเป็น ที่เก็บของเหมือนกัน จะทำลากสายพานไปก่อนที่เก็บของ ฟืบฟืบ โอเคสายพานแปะ ตามมาด้วยส่งเข้ามาตรงกลางจ้าเป็นขาออกฟึบ เสร็จแล้วหนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วสองครับแล้วก็พลังงานจะหมดอีกแล้วเดี๋ยวขอไปเอาพลังงานก่อนเนอะ โอเคพลังงานจ๋าได้แล้วพลังงานมาแล้วครับโอเคใส่พลังงานด้วยอย่าลืมใส่ โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็มีพลังงานต่อแล้วโอเคแล้วก็ทำการผลิตเป็นตัวด้านของแม่เหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนแม่เหล็กจะอยู่ในกล่องนะเหมือนเป็นกล่องนะครับผม โอเคแล้วอันดับต่อไปก็ทำเป็น storage ครับที่เก็บของ ไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งโอเคทำ storage แล้วก็เป็นตัวเชื่อมเข้าไปสู่ตรงนี้ครับโอเค มาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ ทุกอย่างเกี่ยวกับ Iron Set แล้วครับผมจะมา อธิบายทุกคนฟังนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมา เริ่มกันเลยนะ โอเค เริ่มกันเลยเริ่มมาก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ตรงนี้ทุกคนก็เป็นที่ขุดใช่ไหม ขุดเอา iron ใช่ไหมทุกคนเข้าสู่สายนี้ทุกคนจะเห็นตรงสายยาวๆนี้ไหมถามว่าสายยาวๆตรงนี้ทำไมไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมทุกคนต้องบอกงี้ก่อนว่า คือในเกมพวกนี้แร่ทุกอย่างอ่ะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากทุกคนซึ่งทุกคนคิดตามหลักความเป็นจริงจินตนาการอ่ะเป็นหมูอันนึงหมูอันเนี้ยทำได้ทั้งเบคอนทำได้ทั้งหลายๆอย่างใช่ไหมทุกคนซึ่ง อันนี้ก็จะเหมือนแบบจุดศูนย์กลางแบบว่า ใครอยากได้เหล็กไปทำอะไรบ้าง โอเคปะสมมติว่าไอ้ทางนี้คนต้องการเหล็กไปทำ magnet ก็จะเป็นจุดที่เหมือนแบ่ง magnet เข้าสู่สายโรงงานใหม่ สมมติว่าโรงงานนี้ต้องการเหล็กไปทำเป็นก้อน ก็เป็นเหมือนเป็นสายโรงงานใหม่ อนาคตก็จะแบบว่า มีแบบสายที่ต้องการดึงเหล็กออกไปอีก ดึงเหล็กออกไปอีก ดึงเหล็กออกไปอีกเรื่อยๆนะทุกคน ก็คือจะไปทางไหนก็ได้นะทุกคน โอเคนะ ตรงนี้ ต่อไปก็เหมือนกัน <coughs> ขออภัยครับเสียงไม่ดี ต่อไปสมมติ magnet magnet สมมติสายการนี้ต้องการใช้ magnet อ้าว ต้องการแม่เหล็ก ต้องการทำแม่เหล็กใช่ไหม สมมติว่าเหล็กอันนี้ถูกส่งไปเพื่อจะทำแม่เหล็ก ก็จะมีเหมือนเป็นตู้ทำ magnet 2อัน ก็คือทำ2อันช่วยกันผลิตนะ จะได้ผลิตได้เยอะๆ2อัน เข้าสู่สายกลาง แล้วก็เข้า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ เข้าสู่สายกลางแล้วก็เข้า แล้วก็ให้เราได้แบบฟรีๆครับผม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงผมเลือกทำไอตัวของเกี่ยวกับพวก iron ก่อน เพราะเหตุผลมันง่ายครับทุกคน คือว่าทุกคนดูสูตร craft ครับ สายพานทุกอย่างคือเกี่ยวกับ iron หมด เกี่ยวกับ iron หมด คือ copper ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างแบบเนี้ยแบบเดียวกันเลยกับ copper ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต time-lapse นะครับผม ไปลุยกันเลยกับ copper นะครับผม โอเคคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการสร้างโซนของทองแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็คล้ายๆเดิมเลยเนาะ ก็เป็นเหมือนเป็นทางสายกลางเนาะ แล้วก็มีเป็นตัวแบ่งแยกเข้ามาค้าเป็นแผ่นทองแดง แล้วก็เก็บสู่หีบนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่ง ผมจะพาทุกคนดูอะไรนิดนึงว่า smelter เนี่ยมันใช้ craft อะไรบ้างที่เราใช้ได้ตอนนี้นะ ผมพาทุกคนไปดูกัน เนี่ยตอนนี้ smelter เนี่ยสิ่งที่ smelter craft ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง มี iron ingot เป็นแผ่น เหล็กนะครับ เป็น magnet เป็นแม่เหล็กนะครับผม แล้วก็เป็นทองแดงนะครับ copper เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทองแดงของเราเนี่ยใช้ craft ได้แค่ ทางด้านของเป็นแผ่นทองแดงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สายการผลิตของทองแดงก็จะมีแบ่งออกมาแค่สายเดียวเนาะ แต่ทางด้านของ เหล็กก็จะแบบว่ามี2สายนะครับผม โอเคนะ ซึ่งก่อนเราจะจากไปเนี่ยทุกคนจำโซนพลังงานหรือว่าโคที่เราสร้างตอนแรกได้ปะโซนไฟฟ้าทุกคนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเดินของหุ่นยนต์แล้วนะทุกคน ผมจะทำการต่อแล้ววางหีบให้มันครับ เพราะว่า เวลาเครื่องมันขุดเนี่ย เครื่องมันก็บรรจุได้แค่นิดเดียวไงทุกคน มันก็ สมมติว่าเรานิดเดียวมันก็เต็มแล้ว ผมจะทำการ เพิ่มทางให้มันกับมันนะโดยการอย่างที่ทุกคนรู้ เอาตัวหีบมาวาง ฟึบเอาตรงนี้ละกันนะ เอาไงดีอะทุกคน เอาใหม่ดีกว่า ผมอยากแบบว่าไม่อยากเดินไปเอาไฟฟ้าไกลๆอะผมอยากเอาไฟฟ้าใกล้ๆอะทุกคน จะทำการต่อทางแบบนี้เลย ฟึบ โอ้มันยาวเกินทุกคนทำไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวยอมลงทุนเดินหน่อยก็ได้อ่ะแค่นี้พอ โอเครอเขาวางนิดนึงเนาะ ทุกคนแล้วก็เป็นเหมือน แขนหนีบจาก เอ้ยไม่ต้องหนีบทุกคนอันนี้วางต่อได้เลยเข้าสู่เครื่อง ครับผมใช้ประมาณนี้แล้วก็ ทำเป็นที่เก็บเนาะที่เก็บถ่านให้กับเรา โอเค แล้วก็ตามมาด้วยที่หนีบเพื่อเอา ทางด้านของถ่านเข้าไปสู่ ที่เก็บของเรานะครับผมโอเคแล้วก็ เสร็จยังครับอ๋อเขาขาดไฟฟ้าเนาะแล้วก็ เอาไฟฟ้าวางให้เขาหน่อยนิดนึง นิดนึงโบ๊ะเชะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็ มีพลังงานใช้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันบ้างว่าวันนี้ทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะครับ ก็คือโซนแรกนะครับก็เป็นโซนพลังงานเป็นเชื้อเพลิงให้กับหุ่นยนต์แล้วก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยครับมีที่เก็บเรียบร้อยต่อไปก็ โซนของทางด้านของ iron นะครับก็ครับทั้งหมดก็คือแผ่น iron แล้วก็เป็นทางด้านของ magnet หรือว่าแม่เหล็กนะครับผมก็ถือว่าเช็คและเคลียร์เหมือนกันครับแล้วก็เป็น copper นะครับที่ผลิตเป็นแท่น copper นะครับก็ถือว่าเช็คแล้วก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ ทำไปได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็จะมี EP ถัดไปให้ดูนะทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากติดตามนะครับก็เจอกันนะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน